สวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นำมีดขนาดปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพมาให้ชมกันนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ เป็นความยาวด้ามรวมฝัก เฉพาะใบเขาจะอยู่ที่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็เป็นมีดที่มีขนาดงดงามกระทัดรัดดีนะครับ เป็นมีดที่อยู่ในไซส์ขนาดปากกา คือจะมีความยาวมากกว่าสาลิกามานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นจะเท่าขนาดพกพานะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ กันรัดด้วยทองฝาบาทหรือทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองโบราณ ฝักก็เช่นเดียวกันนะครับ เก่าแก่มากเลยเล่มนี้ ใครอยากได้มีดเล่มเล็กๆนะครับ พกพากระทัดรัด ผมว่าเล่มนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ สวยงามมาก ใบมีดก็เป็นสีดำขลับเลย ลายโพเต็มใบนะครับ ช่างฉิม สวยงาม มีดขนาดเล็กๆของหลวงพ่อเดิมแบบนี้ผมไม่ค่อยมีนะครับ รู้สึกว่าจะมีเล่มนี้แค่เล่มเดียวที่เป็นขนาด 5 นิ้วนะ แล้วก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้ด้วย ราคาก็ยังพอจับต้องได้อยู่นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็น 7 นิ้ว 8 นิ้ว 9 นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นขนาดที่ยาวกว่านี้หน่อยนึง ก็อาจจะพกพาลำบากไปสักนิดนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยขนาดเนี้ย อันนี้พกพากำลังดี คุณผู้หญิงก็พกได้นะครับ พกพาติดตัวเนาะกันคุณไสยมนต์ดำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ลมเพลมพัดนะครับ พุทธคุณเขาดีเหมือนกันหมดนะครับ ขอให้เป็นมีดหมอที่หลวงพ่อเดิมท่านได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสก พุทธคุณดีเยี่ยมเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้หรืองาฝักงานะครับ ราคาจะถูกจะแพง แต่ถ้าวัตถุมงคลนั้นเป็นของครูบาอาจารย์นะครับ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพที่ท่านได้ทำการอธิษฐานจิตด้วยความตั้งใจนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับ สิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหรือวัตถุมงคลชนิดอื่นๆนะครับ ที่ผ่านการปลุกเสกโดยหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สิ่งนั้นล้วนมีอานุภาพนะครับ มีพุทธคุณดีเยี่ยมเข้มขลังเสมอกันทุกอย่างนะครับ ไม่เกี่ยงว่าถูกไม่เกี่ยงว่าแพง ก็ฝากไว้ให้พิจารณาด้วยนะครับ สวยมากเลย ด้ามไม้ฝักไม้ ใบมีด สวยงามนะครับ ไม่มีสันไม่มีคอน คลังหนาแน่น สภาพเก่าเก็บนะครับ อายุไม่ต่ำกว่า 90 ปี ชื่นชอบสนใจอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิม ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ